อ่ะมาครับวันนี้เราพามาดูเจ้าตัว Full Electric ขาขยายได้รุ่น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  CDD สิบห้า J นะผมขีด อาร์ อี หนึ่งพันห้าร้อย กิโลตัวนี้สูง สาม เมตร เมื่อกี้เรารีวิวเจ้าตัว สี่ เมตรไป เดี๋ยวเราจะรีวิวเปรียบเทียบให้กันดูด้วยนะฮะแต่เป็นอีกคลิปหน้าวันนี้เอาตัวนี้ตัวเดียวก่อนว่ามันใช้ยังไงนะการใช้งานนะรุ่น Full เนี่ย มันง่ายมากผมชอบมากเลยนะแต่อย่างว่าแหละเวลาเจ้าของกิจการจะซื้ออะต้องต้องต้องคำนวณดีๆว่าคุณซื้อไปเหมาะกันหรือเปล่า เพราะว่าถ้านานๆทียกของอ่ะผมผมก็แนะนำว่าไม่เหมาะนะซื้อแมนนวลก็เหมาะกว่าประหยัดกว่าด้วย แต่ตัวเนี้ยมันก็จะเหมาะกับคนที่ ใช้เยอะ พนักงานแถวนั้นเป็นโรงงานผู้หญิงหรือเป็นโกดังผ้าเงี้ยส่วนส่วนใหญ่โกดังผ้าจะเป็นผู้หญิงเยอะหรือว่าพวกสิ่งทอนะครับผมถ้าผู้หญิงเยอะผมแนะนำพวกนี้ดีกว่าดีสุดละ ไม่ต้องไปเอาไฟฟ้าเหมือนกันแต่เป็น semi หรอกอันนั้นมันก็จ่ายตังค์เหมือนกันแต่มันก็ ผมว่าไม่ค่อยคุ้มอ่ะเออ แต่ถ้าเรามีผู้ชายด้วยอ่าอันนั้นอ่ะอีกโจทย์หนึ่ง ว่ากันได้ ตัวนี้ยืนขับด้วยเห็นไหมฮะ แน่กล้องจะตามใช่ไหมผมก็ถอยมาทางนี้น่า <laughs> ตากล้องบอกอะไรของมึงเนี่ย อ่า ขึ้นไป สามเมตรนะฮะ สามเมตรในที่นี้อยากอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจกันนิดนึง แหลกลูกค้าสามเมตรไม่ใช่ว่าจะซื้อตัวนี้สามเมตรนะลูกค้าต้องเผื่อไปสามเมตรสามสิบ สามเมตรห้าสิบนะฮะแต่ตัวสามเมตรซื้อไปใช้กับแหลกตัวไหนแหลกต่ำกว่าสามเมตรอ่าก็ต้องไปคำนวณตัวพาเลทประมาณสิบห้าเซนนะฮะผมเผื่อให้เต็มที่เลยนะไม่แหลกอ่ะ จากพื้นนะฮะถึงชั้นวางบนแหลกสุดของลูกค้านะไม่เกิน สามจุดเจ็ด เมตรใช้ได้แน่นอน สามจุดแปด นี้ต้องขอดูพาเลทหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ข้อดีคืออะไรเห็นไหมฮะขาขยายได้ พาเลททุกยี่ห้อใช้ได้หมดพาเลทเมืองนอกตัว E ใช้ได้พาเลทปิดใช้ได้พาเลทไม้ใช้ได้พาเลททำเองใช้ได้นะฮะข้อดีข้อนี้งาตันเหมือนโฟล์คลิฟต์ ผมเชื่อว่าไม่มีใครให้งาตัน นะครับในประเทศไทยนอกจาก Multi-X ผมที่เดียวอ่ะ เพราะผม request เขาไปเลยผมของาตันให้ลูกค้า งาโฟล์คลิฟต์นะ เนี่ย งาคู่นี้นะซื้อจริงๆนะเป็นหมื่นนะจ๊ะ เป็นหมื่นนะครับลูกค้าแต่ผมอยากใส่ให้ลูกค้า แถมตัวนี้ล็อกได้ด้วย เห็นไหมฮะล็อกไม่ให้ขยับ สีเหลืองสดใสอร่ามงามตาตาม Multi-X ของเรา อ่าผมหมุนให้อีกทีหนึ่ง นี่ครับคือการใช้งานของมันนะครับผม อ่าลากันไปด้วยแล้วครับสวัสดีครับ